ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Escape สามจุดศูนย์ คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี วี หก เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงใช้เบนซิน เครื่องเกียร์ดี หน้าท้ายเดิม ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่นครราชสีมาโคราชครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ